สวัสดีครับ ผม Chazz Thailand นะครับ Chazz TH นั่นเอง วันนี้เราจะมาเปิดบล็อกกันนะครับ <coughs> บล็อกใหม่ เปิดช้าสุดเลยมั้งครับเนี่ย World Premiere Pack 2024 นะครับผม นี่ 3 ธีมครับผม นักรบไฟของโจโนอุจินะครับ การ์ดใหม่ไม่ได้ติดตามเลย อาจจะไม่รู้เอฟเฟกต์เลยนะครับ <laughs> ที่เปิดมานี่ แต่ว่าอยากลองเปิดดูครับผม คลิปแรกเปิดบล็อกคลิปแรกของช่องนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข้างในกล่องกันเลยดีกว่า สวยครับผม โอ้หลายซองนะครับเนี่ย สวยครับ 15 ซองนะครับผม มีทั้งหมด 15 ซองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะลองเปิดกันทีละ 5 ซองเลย โอเคครับผม จะได้ของดีๆบ้างไหมเนาะในบล็อกนี้ เป็นคลิปแรก <coughs> คลิปแรกของช่องนะครับ ก็แบบว่าจะลนๆนิดหน่อย โอเคครับผม อันนี้ครับ โอ้โห ไดโนเสาร์ มีมเต็มเฟซผมเลย มีมนี้ รีพินมานี่ โอ้โห อันนี้น่าจะเป็นนักรบไฟ รีพินนะครับ อันนี้ รีพินมา เวทต่อเนื่องครับ หัวแลหัวแล การ์ดใหม่ๆนี้ไม่ได้ <laughs> ติดตามเลย พอดีช่วงนี้ไม่ค่อยสบายจะไอนิดหน่อยนะครับผม <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ เอาละครับ หัวแลมาอีกแล้ว เราไปกันก่อนเลยครับ อันนี้ตัวฟิวชั่น ตัวฟิวชั่นใหม่ หัวแรกอีกแล้วครับผม อันนี้น่าจะเป็นกับดักของนักรบไฟ ทำมาเป็นธีมแยกเลย สายโจโนชิ โจโนจิ <laughs> ชอบสิ่งนี้แป๊บนึงนะครับ หัวแรกครับผม เวทฟิล โอ้โอ ระดับอะไรครับเนี่ย แปลกๆ secret หรือเปล่า ใบแรกออกมาแล้วครับ secret หรือเปล่านะ มองยากแท้ โอเคครับ แยกไว้ก่อน ถ้า secret ออกมาแล้วจะมีอะไรให้ลุ้นไหมเนี่ย ไปกันที่ 5 ซองต่อไปเลยครับผม โอเคครับ หัวแรกครับผม กับดักต่อเนื่อง โอ้ย หัวแรกมาอีกแล้วครับ ว้าว อาร์ตสวยมากเลยครับ ของนักรบไฟเวทฉับพลันนะครับ ใบนี้ อันนี้จะเป็น SR SR จะมีแสงนิดหนึ่งในรูป โอเคครับผม หัวแรกอีกแล้ว โอ้ อันต้าครับผม ใบนี้เป็น ไอตัวที่มันอยู่ในนิบิรุอะครับ <laughs> ไอตัวที่มันอยู่ในอุกกาบาต โอ้ ใบนี้ สวยสวยครับ สวยครับ โอเค แยกไว้ก่อน หัวอะไรอีกแล้ว โอเค 5ซองสุดท้ายแล้วครับผม โอ้โหตัดไม่ขาดแป๊บนึงนะ โอเคครับ มาครับ สุดท้ายแล้ว เราจะได้อะไรดีๆไหมเนาะ ฟิลทะเลเลยครับผม อันต้าใบที่2ครับ โอ้ ตัวนี้ <laughs> การ์ดใหม่ ไม่มั่นใจว่าทำอะไรได้ ใครที่รู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะครับ เก่งไม่เก่ง 4ใบนี้นี่พอมีราคาไหมนะ <laughs> โอเคครับ ไปต่อเลยครับ หัวแล หัวแลอีกแล้ว อือหือ ถ้านั่งชิวจัด ตั๊กแตนนะครับ ตั๊กแตนต่อยมวย เวท หัวแรครับอันนี้ ต่อเนื่อง สงสัยจะหมดแล้วมั้งครับผม เวชภัณฑ์ หัวแรครับผม โอเคครับ ก็จะได้อันต้า2ใบ ใบนี้กับใบนี้นะครับ แล้วก็จะมี SR ของนักรบไฟใบใหม่ แล้วก็จะมีเป็นไม่รู้ว่าระดับ Secret Rare หรือเปล่า แต่หัวแบบว่าสวยๆครับ จะวิ่งวิ่งหน่อย วิ่งวิ่งหน่อย โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ ใครที่เข้ามารับชม ฝากกดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ วันนี้ขอตัวก่อนนะครับ ไว้เดี๋ยวจะมา Unbox ใหม่ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ